ยิ้มเนาะค่ะ
ครับผม
ผู้ลางคนก็แกล้งมาได้สองบาทว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> แม่นบ่แตงโม
อาครับ ก็ดีใจนำเพิ่นครับ อา ก็ต่อชีวิตไปเดะล่ะ
ไว้ว่าหั้นก็ศูนย์เจ็ดห้าเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ
แม่ครูก็ได้ซาวบาท
ครับ นั่นเห็นบ่
วันนี้สิบบาท
ซาวบาทคือหมื่นเจ็ด
ออกซุคันของผมก็ออก
เนาะค่ะซาวบาทได้หมื่นเจ็ด
ครับ
ของผมแฮ่งสี่ตัว
เนาะค่ะ
<chuckles>
คือบางเทื่อบางทีเราก็ซื้อถิ้มไว้บ้านเลขที่แม่ครูหรือว่าหอปู่ชีปะขาวผู้
ครับ
ละห้าละสิบไว้
อืมเดี๋ยวปู่บอกตรงวัน
แม่นบ่มันก็ฟลุก
ครับผม
แล้วก็ห่าลางเที่ยก็เลขรถจั่งซี้หก
นี่
แปดสี่เลาทักรถยิ้มมื้อวานก็หกสี่หนึ่งก็เข้าทั้งสามตัวเนาะค่ะ
อืม ครับผม
เพราะว่าเลขรถยิ้มตัวใดก่อทางหน้าสี่หนึ่งศูนย์
สี่น สี่หนึ่งศูนย์หก ครับ
เออสี่หนึ่งศูนย์หกแต่ว่ามื้อนี้เลาก็ทักอีกอยู่เดะรถยิ้มก็ได้เด้อระวังให้ดีเด้อยิ้มเอ้ย <laughs>
ทักอีกแล้วครับ ครับ <chuckles> อืม
ค่ะคืออันนี้ก็คุณแม่สลอมคือเก่านะคะแม่สลอมบกนอกบกน้อยคือเก่านะคะถวายปู่ตาให้แม่ครูให้ยิ้มนาคน้อยหนึ่งร้อยบาทนะคะนาคน้อยหนึ่งร้อยบาทแล้วก็ยิ้มสองร้อยบาทนะคะ
ครับผม ครับบกน้อย ครับ ขอบคุณครับ
เออแตงโมมันน้ำแข็งกับเอาเฮ็ดสวยน้ำแข็งก็มาสวยคือกัน
ถังนี่ถุงหนึ่งหลังบ้าน
<laughs> มาพร้อมตลอด
เป็นหยังคือต้องเป็นจั่งซี้เห็นบ่
เดี๋ยวสิขอค่าน้ำแข็งปูอยู่
เออวันก็ได้สามตัวแม่นบ่มื้อนี้
<laughs> มีบ่ล่ะ ได้สิบบาทค่ะ
เออ
จ่ายก่อนก็ได้
ตามตัวตรง
เออไปโลด
จักบาทเจ๊จะงอเธอไป
ได้แล้วล่ะ
บ่บ่มีแปดสิบบาทแปดสิบบาทถุงให้สองถุง
เออ เออลงแต่นี้ก็
แดงถุงหนึ่งหลังบ้านถุงหนึ่ง
อืมค่ะพอดีเพิ่นเอาน้ำแข็งมาส่งเนาะค่ะ
ครับผม
แล้วแม่นผู้ใดบุเพิ่นส่งของมานั่นมาอีกแล้วลังสิสงสัยโปรยทานแม่นแม่นลังโปรยทานนะคะค่ะแม่ครูก็ขอขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆเนาะค่ะที่ร่วมแรงร่วมใจกันได้เฮ็ดได้สร้างผู้ละห้าละสิบไปเนาะค่ะก็บ่เป็นหยังค่ะมีน้อยเราทานตามน้อยเนาะค่ะเนาะบ่ได้บีบบังคับบ่ได้เรี่ยไรเนาะค่ะอันนี้คือให้สมัครใจเองเด้อค่ะเด้อคือเราพอใจสิเฮ็ดพอใจสิถวายพอใจสิสร้างบุญเราก็จั่งเฮ็ดมันจั่งสิได้บุญได้กุศลเนาะค่ะบ่แม่นว่า
ครับผม ครับ ครับผม
บังคับกันมาเฮ็ดเนาะค่ะคืออันนี้เราให้เฮ็ดด้วยจิตด้วยใจคือแม่ครูพาเฮ็ดอยู่นี่ล่ะค่ะ
แล้วแต่อยากเฮ็ดอยากสร้างเนาะครับเนาะ
ค่ะแล้วแต่อันนี้ก็บ่แม่นการเรี่ยไรเนาะค่ะเพิ่นสมัครใจที่เพิ่นอยากร่วมนำแม่ครูเนาะค่ะอันนี้ก็หลายสิ่งหลายอย่างที่ผู้มองเห็นผู้บ่มองเห็นเนาะค่ะคือแม่เราก็เฮ็ดของเรานั่นล่ะค่ะเราเฮ็ดไปเราเฮ็ดดีเราก็ได้ดีของเราเนาะค่ะ
ครับผม
บ่ได้
ก็คือแม่ครูพาเฮ็ดอยู่คุมื้อนี้ก็คือวันที่สิบสามเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะบอกบุญเนาะค่ะวันที่สิบสามเนาะค่ะหากเพิ่นบ่ได้เบิ่งคลิปนั้นเพิ่นมาเบิ่งคลิปนี้แม่นบ่
ครับผม
วันที่สิบสามตุลาคมเด้อค่ะสิมีแห่กลองยาวแห่ต้นเงินถวายปู่แล้วก็มีวงดนตรีของแม่ครูแล้วก็นักร้องรับเชิญสาธิตทองจันทร์เด้อค่ะยามเว็นค่ะ
ครับผม
ตอนกลางวันวันที่สิบสามตุลาคมเด้อค่ะเริ่มตั้งแต่หนึ่งโมงเป็นต้นไป แล้วก็สิมีอาหารการกินค่ะเฮ็ดโรงครัวโรงทานก็คือหมายความว่าเวลาแขกไปไทมาได้อยู่ได้กินนั่นล่ะค่ะ
ครับผม
อาหารการกินเนาะค่ะก็ทางครัวทางแม่ครูก็สิเฮ็ดแล้วก็ เอฟ ซี เพิ่นก็สิมาร่วมนำผู้ลางคนเพิ่นก็เฮ็ดมาพร้อมนะคะคันเพิ่นพร้อมเนาะ
ครับผม
ค่ะอันนี้ก็เอาตามสบายนะคะเอาตามใจ เอฟ ซี คันอยากมาร่วมนำก็มาเนาะค่ะคือวันที่สิบสามผู้ลางคนก็อยากมาอยู่ดอกแม่ครูแต่ก็บ่ได้โชคว่าซั่นขาดอันเดียวล่ะขาดปัจจุปัจจัย
ครับ
ใจอยากมาพอตายเพิ่นว่าค่ะ
อดเอาอดเอาครับใกล้ออกพรรษาแล้ว
อ่าค่ะมาบ่ได้ก็ส่งใจมาเนาะค่ะติดตามทางช่องก็ได้บ่เป็นหยังเด้อค่ะเด้อส่วนงานใหญ่ก็คือวันที่เก้าพฤศจิกายนเดือนหน้าเด้อค่ะวันที่เก้าค่ะฉลองเบิกเนตรท้าวเวสสุวรรณเบิกเนตรเบิกตาเพิ่นอาจเฮาจะได้รางวัลใหญ่มื้อนั้นเนาะค่ะเพราะว่าแม่ครูก็จัดงานใหญ่เต็มที่เลยแล้วก็ประตูโขงฉลองประตูโขงพร้อมเนาะค่ะ
ครับ ครับผม ครับผม
ส่วนศาลาอาจสิบ่ทันเสร็จเนาะค่ะเพราะว่ามันก็สิได้เฮ็ดหลายอย่างคือมื้อนี้ก็คุยกับช่างเสยเพิ่นเข้ามาเนาะค่ะแม่ครูก็เลยให้เพิ่นเฮ็ดเป็นบานโลเนาะค่ะ
ครับ ครับผม
เฮ็ดใหม่เพิ่มใหม่ประมาณเพิ่มมาอีกก็ประมาณ สองสาม แสนนี่ล่ะค่ะเพราะว่าเพิ่มขึ้นมาแล้วก่อขึ้นตอนแรกคุยกันบ่เป็นแบบนี้นะคะบัดนี้ก็เลยมาแปลงใหม่ช่างเสยก็เลยสิมาทุบทางหน้าออกด้านหน้าสิใส่เป็นกระจกหมดจั่งซี้นะ
ครับผม ครับ อ๋อ โอ้ใส่เป็นกระจกเบิด อ๋อครับผม
ค่ะมันก็ต้องใช้งบหลายเนาะค่ะแต่หน้ากระจกแต่นั่นก็เป็นแสนแล้ว
ครับผม ครับผม
แล้วทางด้านข้างอีกแม่นบ่
ครับ
แต่ช่างเสยมาเพิ่มเติมขึ้นมาอีกก็เลยได้เพิ่มให้ช่างเสยอีกแสนเอ็ด
อ๋อครับผม
เพราะว่าตั้งแต่ศาลาน่ะก็ล้านหนึ่งแล้วค่ะก็ตกไปล้านกว่าเนาะค่ะ
ครับผม ครับ
อันนี้ก็นี่ล่ะค่ะเราได้ขุดน้ำบ่อก่อศาลาถือว่าเป็นบุญใหญ่สุดเนาะค่ะ
ครับ
ที่เราได้เฮ็ดได้สร้างร่วมกันศาลาให้ว่าบุญหลายสายยาว เอฟ ซี ที่ร่วมบุญมาผู้ละร้อยสองร้อยผู้ละพันสองพันหรือว่าปัจจุปัจจัยร่วมสร้างเนาะค่ะหลายผู้หลายคนมาสิเป็นเงินจำนวนน้อยจำนวนหลายคือเราได้สร้างนำกันเนาะค่ะเนาะแม่นว่าแม่ครูบ่ได้เอ่ยชื่อก็ได้บุญเนาะค่ะได้บุญที่เราได้เฮ็ดนั่นล่ะค่ะเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นมีจริงเพิ่นรับรู้เด้อค่ะเด้อ
ครับ ครับผม ครับ
บ่แม่นว่าเพิ่นบ่รับรู้แม่นว่าบ่ได้ยินชื่อก็ได้รับคือเก่าบ่ต้องน้อยใจเนาะค่ะบ่ต้องไปคิดว่าเลขปู่บ่เข้าแล้วปู่บ่อยู่แล้วผู้ลางคนเข้าใจผิดอันนี้แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะ
ครับผม
แม่ครูก็บ่แม่นคนวิเศษวิโสอิหยังคนธรรมดานั่นล่ะค่ะเพียงแต่ว่ามีสิ่งดีๆที่เรานับถือเนาะค่ะในจิตในใจน้อมรับแล้วก็เฮ็ดการกระทำให้เพิ่นเห็นค่ะเราเฮ็ดดีเราต้องได้ดีเนาะค่ะ
ครับผม
ผู้ใดสิเชื่อบ่เชื่อนั่นก็แล้วแต่จิตใจของไผของมันเราบังคับกันบ่ได้เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์พิสูจน์บ่ได้เด้อค่ะเด้อค่ะบ่เห็นตัวเห็นตนแม้แต่ว่ามีพญานาคจั่งซี้เพิ่นสิดำน้ำไปหาพญานาคก็บ่สามารถสิเห็นเป็นโตเป็นตนได้
ครับผม
ก็คือความเชื่อนั่นล่ะค่ะอันนี้เขาเอิ้นว่าความเชื่อเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นไม่เชื่ออย่าลบหลู่เนาะค่ะ
ครับผม
คันเราคิดดีทำดี บารมีก็สิเกิด สิได้เฮ็ดได้สร้าง คือแม่ครูพาเฮ็ดพาสร้างเด้อค่ะเด้อ และการกินการทานมาบ่ต้องย้านว่าอันนั้นอันนี้เพิ่นสิไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ คือเราทานมาแล้ว เรากินเราทานมาแล้ว แล้วแต่เพิ่นสิไปเฮ็ดหยังแม่นบ่ค่ะ
ครับผม
คือแม่ครูไปถวายพระคือกัน แม่ครูบ่ได้ระบุให้พระเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ค่ะ คือแล้วแต่เพิ่นเนาะค่ะ
ครับผม
คือเราถวายไป น้อมใจถวายเพิ่นแล้วแต่เพิ่นสิใช้หยัง เพราะว่าเพิ่นก็มีจิตของเพิ่น การใช้จ่ายแม่นบ่เราก็ระบุให้เพิ่นบ่ได้ว่าต้องไปเฮ็ดอันนั้นเด้อ
ครับ
ต้องเฮ็ดให้เห็นจั่งซั้นจั่งซี้ เพิ่นอาจสิมีเรื่องส่วนตัวเพิ่นเนาะค่ะ อยากกินน้ำกินในจั่งซี้ เออ หรือว่าค่าน้ำค่าไฟเพิ่นจั่งซี้ หลายสิ่งหลายอย่างเนาะค่ะ มีองค์ประกอบหลายอย่าง
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาเรากินเราทานไปอย่าไปคิดว่าเอาเงินกูไปเฮ็ดหยังน้อ อันนั้นอันนี้เราคิดไป ให้ว่าเราทานไปเราสบายใจแล้ว คือเราเป็นผู้ให้เนาะค่ะ มันก็ได้บุญ แม้แต่ให้คนยังได้บุญ แม่นบ่ค่ะ
ครับผม
นี่ล่ะค่ะ คือการเราบ่ได้ระบุเนาะค่ะ แล้วแต่เพิ่นสิเฮ็ดหยัง คือแม่ครูเฮ็ดให้เห็นเนาะค่ะ ส่วนแม่ครูได้ก็มี ส่วนที่ปู่ให้สร้างก็มี บ่แม่นว่าเพิ่นบ่ให้แม่นบ่
ครับผม
คือจั่งลูกศิษย์ลูกหาจั่งซี้แหละ อ้อมข้างอ้อมแอวมาก็มีพอได้อยู่ได้กิน สำหรับผู้บ่ทันได้ ห่าลางเทื่อบุญศีลสร้างเรามาบ่ทันฮอดเนาะค่ะ แต่ว่าเราสร้างอยู่ แต่ว่ามันบ่ทันปรากฏ เพิ่นก็ให้เราอยู่ดีมีแรงก็ถือว่าดีเนาะค่ะ
ครับผม
บ่เป็นบ่ป่วยก็ถือว่าดีแล้วล่ะค่ะ คืออันนี้เพิ่นก็ถวายมานะคะ ของนายอาทิตย์หักขุนทศเนาะค่ะ แม่นบ่ เขียนให้มันถูกเด้อแม่ครูอ่านตามเขียนเด้อเนี่ย <laughs> นามสกุลหักขุนทศเนาะค่ะ
อ๋อ อืมใช่ค่ะใช่
แม่นบ่วัน
แม่นค่ะแม่
อืม แล้วก็นางทรัพย์เนาะค่ะ นางทรัพย์ ลำวิเศษนะคะ ร่วมทำบุญกับปู่กับแม่ครูนะคะ ของแม่ครูสี่ร้อยถวายปู่ห้าร้อยน้องวันหนึ่งร้อยค่ะ
เพิ่นถวายแต่วันที่สามสิบค่ะเขาจะอ่านไลน์
เออเออเขาจะได้อ่าน เดี๋ยวหาเงิน <laughs> ค่ะ
<laughs> อ่านมาแต่หมด
อ่านไปเรื่อยๆ เพราะว่าห่างเที่ยก็บ่ว่างเนาะค่ะ แต่ว่าก็ได้เอาขึ้นให้ปู่คือเก่าเนาะค่ะ บ่ต้องตกใจค่ะ
เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
อันนี้ของวันนะคะ
ค่ะ
อันนี้ของไอ้วัน นางสาววิไลวรรณกองสุขกับเอกชัยพวงกัญญาถูกสามตัวตรงปะโทสิบบาทได้ถวายปู่เนาะค่ะ ถวายปู่สองพันให้แม่ครูหนึ่งพันแล้วก็ยิ้มสองร้อยแตงโมสองร้อยนางน้อยสองร้อยนัชชาขาเหี้ยนนะสะเทือนมีขาเหี้ยนพร้อม <laughs> มีขาเหี้ยนพร้อม
อาขาเหี่ยนอีก โอ้
ค่ะ
เนาะค่ะ
โอ้น่าชา
อา
เออ
ขาเหียน
แล้วใส่ขาเหีย <laughs>
อ่านรวม อ่านรวมอ่าน
<laughs>
<laughs> บ่เป็นนัชชาขาเหี้ยน
รวมอ่านรวม เออนาชาเลยเป็นขาเหียนไปเลย
เออเดี๋ยวอีกอีกผู้หนึงเนาะน้องไอนะค่ะน้องไอนะ
เออของน้องไอก็มีเออเพิ่มมา
สองสองร้อย
เออท่านแม่ครูสิได้จกใส่เด้ <laughs> <laughs> บ่ครบอันนี้ของนัดอันนี้อันนี้ของนาคน้อย
หนักหน่อย
อันนี้แตงโมกับยิ้มกับอันน้องไอเด้อัค่ะเด้อเนี่ยเป็นหกร้อยเด้อค่ะเด้อ
ขอบคุณคร บ โชค ๆหมาน ๆเด้อครับเด้อ
ค่ะขอให้ลูกโชคมันๆค่ะ
อันนี้วิไลวันโชคมาเลขซ้ำ ของน้องหญิงมื้อวานนี่เพิ่นบันเพิ่นฝากไว้มาคุณมาลัยเด้อสองร้อยกับอันอันนี้ของพี่วันให้สองร้อยครบไปเอาเอก
เดี๋ยวค่าเฮียน
เอกบ่ได้
เอกให้แล้วค่ะหาพัน
อา
ได้ห้าพันแล้ว
มาคือได้หลายกว่าหมู่
อันนี้ของอี
<laughs>
เดี๋ยวปูสิว่าได้หลายก็ปู
นางขาเหียน ฟ้าคือลำหนาแล้วสิว่าอีก
ของแม่ครู่พันหนึ่งค่ะ
เออเขาไม่คู่เอาใส่ไว้ก่อนอันนี้เขาไม่คู่ ใส่กระเป๋าไว้ตั้งหากค่ะขอขอบบุญขอบคุณหลายๆโชคหมานร่ำรวยเด้อวันก็ได้ค่ะได้
ค่ะ ค่ะ
ปัง ๆ
ค่ะเจวันโชคมาเนาะค่ะ
เออร่วมบุญนำกัน ค่ะเพิ่นโชค
จ้า
ศูนย์ห้าเจ็ดค่ะ
มาได้เลขสามตัวศูนย์เจ็ดห้าแม่ครูก็ได้คือกันแต่บ่ได้หลาย
เออ <chuckles>
ศูนย์เจ็ดห้าแล้วก็เลขสามตัว
ค่ะบ้านเลขที่เนาะค่ะ
บ้านเลขที่
บ้านเลขที่แม่ครูนั่นล่ะค่ะมื้อเช้าโทรปรึกษากันจักสิเอาตัวใดคือเลขสามตัวลงไปโลดนั่นดอก
ครับ
เด้
ห้าเจ็ดศูนย์
อ
เขียนไว้วัน
แล้วค่ะ
าครับ
ที่สามเมื่อวาน
เออห้าเจ็ดศูนย์แล้วก็เลขรถยิ้มนำเด้อแม่ครูว่าจั่งซี้ล่ะศูนย์หกหนึ่งน่ะแม่
ครับ
ดีเดนะอีกนะ
ครูว่า นั่นล่ะก็เลยลงไปนะคะมันก็
คือ
เด้
บังเอิญถูกนะคะ
หกเก้าก็ออกนี่
ขอโทษที่ออกสามตัว
เอาเจียวเจียวเจียวขอโทษที่ถือสามตัวตรงสิ
หกเก้ามาแปดหนึ่ง
อืม
ค่ะ
ออกเบิดเลย
เออขอโทษหลายๆเด้อที่ออกสามตัวที่
อือ
เพราะว่าบ่ทิ้งอยู่แล้วค่ะบ้านเลขที่แล้วก็หอปูค่ะแล้วก็
ขอโทษหลาย ๆ
แม่น
รถยิ้มว่าสิแท่งไว้ทุกรอบจังซี่ค่ะ
แล้วก็สิบแปดนี่เด้ แม่นเบิดเลย
แม่นค่ะ
หนึ่งแปดก็แม่น
ออกเมื่อกี้
แม่นค่ะ
หนึ่งแปดแม่ลงให้เพิ่นอยู่แม่ไปลงผิด
แม่น
ลงแต่แปดศูนย์เลยบ่ทันซ้ำเลยบ่ได้เอาใหม่เอาใหม่มีหลายรอบอยู่เนาะ
ครับ <chuckles>
ค่ะเฮาก็จั่งฟังปู่เนาะค่ะอันนี้ก็คือจั่ง เอฟ ซี เนาะค่ะฝากทางยิมมานะคะนี่ก็หลายผู้หลายคนเด้อค่ะเด้อหลายรายชื่อคุณจันยา
ครับ ครับผม
นุชเทียนนะคะ หนึ่งพัน บาท
ครับ อ่า เพิ่นได้อันนั้นพร้อมครับ
เออ
เพิ่นเฮ็ดประ
เพิ่นสำเร็จแม่นบ่
ประสบความสำเร็จ
อืมประสบความสำเร็จเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เลย
ครับผม ครับผม ถวายปู่
ร่วมถวายปู่หลายคนเนาะค่ะก็มีชื่อจั่งใดบุเพราะว่ายิ้มจบสูงค่ะเขียนเขียนเขียนแบบภาษาอังกฤษค่ะ
ครับผม ครับ <laughs> <chuckles>
มาพันกันเลย
เออเกียงคุณเกียงไกรก็มีนะคะ
ครับผม
ค่ะลำไพวันดีนะคะหลายคนพิสมัยนะคะ
ครับผม
ค่ะวรินทร์นั่นแหละค่ะเดี๋ยวเอารายชื่อขึ้นให้ปู่เนาะค่ะเนาะปู่เราอ่านง่ายดอกปู่เราบ่ได้อ่านยากคือหมู่
ครับ <chuckles> ปู่รูดเลยล่ะปู่
ปูเราหลุดเลย
เรารูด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 ให้ปู่
<laughs>
ค่ะอย่าลืมเด้อค่ะเด้อวันที่สามสิบสำหรับเพิ่นส่งเพิ่นสั่งแฟลชไดรฟ์นะคะก็น้องหญิงก็สิจัดส่งให้มื้อนี้เด้อคุณแม่ทองเลี้ยงเด้อ
ครับผม อืม
ค่ะเบิ่งเพราะว่ารายชื่อมันตกเนาะค่ะก็สิได้ส่งใหม่แม่ท่าฟังแต่โดนแล้วเด้อแฟลชไดรฟ์แม่ครูเป็นจั่งใดน้อว่าซั่นเดี๋ยวสิให้น้องหญิงส่งให้ใหม่มื้อนี้เด้อค่ะเด้อสำหรับวันที่สามสิบผู้ใดอยากได้ก็มาได้เนาะค่ะคือมาเอาด้วยตัวเองเนาะค่ะแฟลชไดรฟ์ก็บ่ได้เฮ็ดมาหลายเนาะน้องหญิงเนาะประมาณสี่ห้าสิบแผ่นนี่ล่ะ
<chuckles> ครับ วันที่สิบ วันที่ สิบสาม บ่แม่นบ่ครับ
เอาวันที่สิบสาม
ครับผมวันที่สิบสาม
สี่หาสิบแผ่น
แล้วก็วันที่
สี่สิบห้าสิบนี่ล่ะ
วันที่เก้า
สี่หาสิบแผ่นนะคะ
สี่ห้า
สี่สี่ห้าสิบ
เมื่อวานนี้แม่ครูเนาะพี่น้องเลยค่ะว่าพี่น้องหมดมือค่ะจะทำเนาะ
พี่น้องบอกจนยาวตัวนั้น
ครับ
มื้อใดปู่ปู่ให้ปู่ตายอยู่
เออ
สิได้ไปจุดธูปให้
ค่ะ
เอฟ ซี อยู่
ครับ
ค่ะก็ต้องถามปู่เนาะค่ะ
ครับผม
ว่าปู่สิให้ไปบ่หรือจั่งใดนะคะ
ค่ะ
ครับผม
ก็เบิ่งก่อนเดี๋ยวไปเดี๋ยวก็สิให้ทางช่องไปถ่ายทำให้เบิ่งคือเก่าเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะ